แล้วก็มาอยู่กับลูกสาว เพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้าเป็นคนหนองบัวลำพูเหรอ หลวงพ่อนี่เป็นคนบ้านแกท่าวารีอำเภอศรีบุญเรือง ก็เลยได้รู้ว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นคนบ้านเฮา หลังจากนั้นมาก็ไป ดูแลไปปฏิบัติปฏิสังขรณ์เพิ่นอยู่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ที่ไป
โทรเอาที่หนวดพอดีเลยสวัสดีครับ
แล้วก็ไปเจอคนไทยในลอนดอนเนี่ยนะครับเขาจะมีชมรม มาเป็นอาสาสมัครทำกิจกรรมในวัดก็ได้ไปร่วมกิจกรรมเขาผูกพันกับหลวงปู่มาโดยตลอด
ช่อง YouTube เกษตรดงลานครับ
เวลาเพิ่นมาเมืองไทยเนี่ยทุกครั้งเนี่ยผมจะต้องไปรับจะต้องไปกราบและเพิ่นก็ยังเมตตามาเยี่ยมผมอยู่บ้าน แล้วเพิ่นก็ได้ปรารภกับผมหลายเรื่องที่เพิ่นอยากจะเห็นในกับบ้านแก่ทาวารี เพิ่นบอกว่าหลวงปู่เนี่ย มาอยู่อังกฤษโดนแล้ว
พระเสริมท่าน
ลูกหลานบ้านแก่กับ
หากก็เห็นหากก็เห็นพระเสริม
อยู่หลายคนแต่ว่าหลวงปู่นี่อยากจะสร้างสิ่งที่เป็น
เดี๋ยวหาอยู่หากก็เห็น
ที่เป็นประโยชน์สำหรับลูกหลานพี่น้องชาวบ้านแก่ สิ่งหนึ่งที่หลวงปู่มอบหมายให้ผมในช่วงนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมกลับมาเมืองไทยเนี่ย เพื่อนได้ว่าประวัติของพระแก้ว บุษราคัม ตำนานของพระแก้วบุษราคัม คือพระแก้วเนี่ยมีสอง มีสองมีสองอย่างหนึ่งพระแก้วมรกตเนี่ยเขาว่าเป็นสีเป็นสีเขียว ถ้าพระแก้วบุษราคัมเนี่ยเป็นสีเหลือง เพิ่นว่าประวัติของพระแก้วบุษราคัมว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของหนองบัวลำพู ตั้งแต่สมัยพระวพระตา เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้พระแก้วพระบุษราคัมนี่ ไปประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ท่านสสเฮ็ดจังได อยากเอาพระคู่บ้านคู่เมืองสมัยพระวพระตากลับมา สมัยนั้นเนี่ยผมก็กลับมาแล้วผมก็เลยไปตาม จนได้ไปเห็นประวัติของพระบุษราคัมพระแก้วบุษราคัมนี่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีประดิษฐานแต่ว่าขึ้นเป็นโบราณสถานเป็นโบราณวัตถุแล้ว บ่สามารถที่จะไปแตะต้องได้ก็เลยไปกราบนมัสการเรียนหลวงปู่ว่าหลวงปู่ คงสิคงสิยากในการประสานงานเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุไปแล้ว ก็เลยได้ มาเรียนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูในตอนนั้น ว่าผมได้รับมอบหมายจากหลวงปู่เนี่ย เพิ่นอยากสร้าง พระประจำจังหวัดคือพระบุษราคัม ตอนนั้นก็มันในช่วงปฏิวัติทหารก็ยึดอำนาจ เขาก็บ่มีอำนาจบารมีอย่างที่ต้องไปโวกับเขา เรื่องนี้ก็เลยก็เลย พับมาบ่ได้ดำเนินการต่อจนสุดท้าย หลวงปู่เนี่ยกลับมาเมืองไทย ก็เลยพาหลวงปู่เนี่ยครับกับ พระมหาวีรพลซึ่งเป็นพระโยมพระอุปถากเพื่อนเนี่ยไปจังหวัดอุบลราชธานี ไป บูชาเอาพระบุษราคัมจำลอง มาถวายมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูในตอนนั้น นั่นคือเจตนารมณ์ของเพิ่น และเพิ่นก็อยากมาสร้างกุฏิอยากที่มาสร้างให้ลูกหลานชาวบ้านแก่ได้มีโอกาสได้ร่ำเรียนหนังสือได้เติบโตนะครับ เมื่อนี้ตำแหน่งเพิ่นก็คือพระเทพภาวนามงคล พระบ้านนอกต้องใส่ก็ว่าพระบ้านนอกได้มีโอกาสเติบโตไปเป็นเจ้าอาวาสวัดพุทธประทีปล่องดอนเนี่ยก็ไม่ธรรมดา นี่คือเกียรติประวัติที่ พระบ้านนอกอย่างหลวงปู่เนี่ยได้สร้างเกียรติประวัติให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูเอาในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ก็จะได้ดำเนินรอยตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่ในโอกาสต่อไปนี่คือสิ่งที่ได้มีความผูกพันกับหลวงปู่ในช่วงชีวิตหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับหลวงปู่ครับขอกราบเรียนพี่น้องเพื่อทำความเข้าใจไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณหลายๆครับ
พระที่หนวดตรวจข่าว
ครับอาจารย์
พระที่หนวดตรวจข่าว
เป็นนิมิตหมายอันดีที่โยมพ่ออาตมาก็เพิ่งได้ทราบว่าเป็นลูกศิษย์รับใช้ใกล้ชิดอยู่ตลอดอาตมานี่ก็โตไม่ทันหลวงปู่แล้วก็ได้เดินทางไปอยู่ที่วัดสะเกตนะก็เป็น
ที่เป็นข่าวยังไม่สอบ โยม ที่เพิ่นที่ มอบไอ้
วัดใหญ่วัดภูเขาทองก็ได้มีโอกาสเข้าไปในจังหวะวาระช่วงที่หลวงปู่ล้มแล้ว
ท่านด้วยหลายอย่าง
และหลวงปู่ก็จับหลังมือมหาธนเดชบอกแบบนี้แล้วดำเนินการในการก่อสร้าง หอเกียรติยศของหลวงปู่ เนาะอ่ะสาธุให้หน่อยญาติโยมสาธุเมื่อสักครู่โยมพ่อถามแล้วเท่าไหร่มหาประมาณสักสามล้านห้าล้านโยมพ่อก็บอกว่าไม่ยากบอกแล้วเอาสาธุให้อีกหน่อย อ่ะโมทนาสาธุเดี๋ยวทาง
ไอ้ที่ไอ้ที่บอกว่าไม่ยากเนี่ยไม่ใช่ว่า จะมาให้คนเดียวเพราะว่าช่วงนี้พูดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในกติกาเลือกตั้ง เพียงแต่ว่ายินดีที่จะเป็นประธานรวมจิตรวมใจ ญาติโยมทุกคนเนี่ยมาร่วมกันเพื่อที่จะสร้างอนุสรณ์สถานให้กับหลวงปู่นะครับด้วยความยินดีครับพระอาจารย์
ในโอกาสนี้ทางคณะแม่อสมทั้งสามชุมชน ได้มอบเอ่อของที่เป็น สัญลักษณ์นะของบ้านแกเลยก็คือหวายอาสาเอาถ่ายรูปให้หน่อยอาสา ธุ อาโยมพ่อมาด้วยโยมพ่อเอามาเดี๋ยวจะมอบให้แต่แต่ละท่านเอารับรับมอบแล้วก็รับไปด้วย นะเอาทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่าคณะแม่อสมให้ครบทุกคนเลย อาสาธุให้หน่อยอาสา ธุ อาโยมมา อา เอาลุงเพชรอาตมาลืมซื้อ โยมลุงเพชร อาสาธุให้หน่อยโยมอาสา วันนี้ก็จะได้ทานข้าวทานปลากันนะอ่าโยมพ่อไปโรดมาอ่า ผู้ใดเป็นใคร เอาผู้รอก็มูลนี่แหละอ่ะอาสา ธุ เนี่ยเป็นประธานพระป้าสามหอเกียรติยศหลวงปู่บนทุกคนละรับไป อ่า อ่า
ท่านสมยศอุปรัตน์ครับอาเชิญครับ
สาธุ
ตอนนี้